อยากหามังงะมาอ่านต่อหลังจากดูอนิเมะเรื่องไคจูหมายเลข8ซีซั่น1จบแล้วต้องซื้อเล่มไหนมาอ่านต่อถึงจะไม่ซ้ำกับเนื้อเรื่องซีซั่น1กันนะคลิปนี้เดี๋ยวผมจะบอกให้ครับโดยลิขสิทธิ์แปลไทยเนี่ยเป็นของสำนักพิมพ์สยามอินเตอร์คอมิกที่ผมแอบขัดใจไคจูแบบ JYU มากๆก็ถ้าให้แนะนำนะครับส่วนตัวผมมองว่าเวอร์ชันมังงะมันก็มีดีคนละแบบที่กำลังซื้อจริงๆเนี่ยแนะนำให้ไปเริ่มอ่านตั้งแต่มังงะเล่มที่1ใหม่เลยนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนที่เนื้อหาซ้ำกับอนิเมะซีซั่น1แต่บอกเลยนะฮะว่าดีไซน์ตัวละครสวยกว่าแน่นอน
อันนี้ไม่ได้แอบบูลลี่นะและเนื้อหาในอนิเมะซีซั่น1ตอนที่ 12เนี่ยยังอยู่ในเล่ม 5 อยู่ฮะ
เปิดดูในช่วงแรกจะเป็นตอนที่ผู้บังคับบัญชาอิซาโอะกำลังต่อสู้กับไคจูหมายเลข8และตอนสุดท้ายของอนิเมะตอนที่ 12เนี่ยได้ตัดจบที่คาฟก้ารอดชีวิตได้ไคจูหมายเลข9กำลังวางแผนอะไรบางอย่างอยู่ ถ้าจะอ่านต่อในซีซั่น2เนี่ยทุกคนสามารถอ่านที่เล่ม 5 ต่อได้เลยครับตอนที่ 39 เป็นต้นไป ผมจะแอบ spoil นิดนึงเกี่ยวกับชีวิตคาฟก้าหลังจากนี้แล้วกันนะฮะเจ้าตัวเนี่ยถูกปล่อยให้มีชีวิตรอดในฐานะอาวุธมนุษย์ไคจูต้องย้ายหน่วยจากหน่วย 3 ไปที่หน่วย 1 หัวหน้าหน่วยนารุมิเกะถือได้ว่าเป็นหน่วยที่แข็งแกร่งที่สุดในกองกำลังณปัจจุบันนี้หลังจากนั้นครับบอกเลยฮะว่าเนื้อเรื่องยังเดือดต่อเนื่องมาเรื่อยๆปัจจุบันตอนที่ผมทำคลิปเนี่ยออกมาแล้วทั้งหมด 12 เล่มฮะเพราะงั้นถ้าอ่านต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ยคิดว่ายังไงก็น่าจะเกินซีซั่น2แล้วใครที่จำไม่ได้ว่าดูจบแล้วต้องไปอ่านต่อที่เล่มไหนสามารถ save อินโฟกราฟิกที่ผมทำไว้ตรงนี้ได้เลยครับ